โอมชานติ วันนี้วันที่เจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพตดา ซึ่งพูดโดยอแวกบัพตดาเมื่อวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันแปด หัวข้อของมูร์ลีก็คือในขณะที่กำลังมีประสบการณ์กับความสูงศักดิ์และบุคลิกภาพทางจิตวิญญาณผ่านความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ จงทำรูปแบบของการเป็นนายพระอาทิตย์แห่งความรู้ของลูกนั้นให้ปรากฏออกมา วันนี้บัพตดากำลังดู ครอบครัวแห่งความสูงศักดิ์และบุคลิกภาพอันสูงศักดิ์ในครอบครัวของท่านในทุกๆที่ รากฐานแห่งความสูงศักดิ์และบุคลิกภาพทางจิตวิญญาณก็คือความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ สัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์นั้นเป็นมงกุฎแห่งแสงที่เปล่งประกายอยู่เหนือศีรษะของแต่ละคน บนหน้าผากของแต่ละคน ลูกๆเท่านั้น ครอบครัวบรามิน ผู้ที่สวมใส่มงกุฎที่เปล่งประกาย ผู้ที่มีความสูงศักดิ์ทางจิตวิญญาณและบุคลิกภาพทางจิตวิญญาณ เพราะลูกนั้นได้ชุบเลี้ยงความบริสุทธิ์ไว้ อิทธิพลของความบริสุทธิ์ของลูกดวงญาณบรามิน เป็นที่รู้จักดีมาก จากตอนระยะเวลาต้นๆ ลูกลูกจดจำเวลาอันเป็นนิรันดร์และระยะเวลาต้นๆนั้นได้ไหม จดจำว่าในความเป็นนิรันดร์ลูกดวงดาวในรูปแบบของดวงญาณที่บริสุทธิ์นั้น เปล่งประกายด้วยประกายพิเศษอย่างไร มีดวงญาณอื่นๆด้วยเช่นกัน แต่ในขณะที่อยู่กับทุกคนอื่นๆ ประกายของลูกดวงญาณนั้น เป็นประกายพิเศษ ดังเช่นที่มีดวงญาณมากมายอยู่ในท้องฟ้า แต่ดวงดาวไม่กี่ดวงเท่านั้น ที่มีประกายพิเศษ ลูกลูกทุกคนกำลังเห็นตัวลูกเองไหม พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จตลอดเวลา โดยการมีประสบการณ์ของการอยู่อย่างเป็นเพื่อน และเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวาง ลูกๆผู้ที่อยู่กับพ่อจะมาเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางได้ตลอดเวลาและโดยอัตโนมัติ เพราะพ่อเองนั้นเล่นบทบาทของท่านเช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง เพราะฉะนั้นผู้ที่อยู่กับท่านนั้นก็ยังจะเล่นบทบาทของเขาเช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง และผู้ที่มีพ่อผู้ทรงอำนาจเป็นเพื่อนของเขาก็จะมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จได้โดยอัตโนมัติ ในหนทางของการกราบไหว้บูชาพวกเขาเรียกหาเพื่อที่จะมีประสบการณ์ในการเป็นเพื่อนของท่านในเวลาสั้นๆและการมีการมองเห็นท่านแต่ลูกนั้นได้มาเป็นเพื่อนของท่านในทุกความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นให้คงความสุขและความซาบซึ้งว่าลูกนั้นได้รับอะไรก็ตามที่ลูกต้องการได้รับแล้ว คติพจน์สัญลักษณ์ของการมีความคิดไร้สาระคือจิตใจที่เศร้าสร้อยแล้วความสุขของลูกนั้นก็จะหายไป อัจฉะโอมชานติ